สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 24 ธันวาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เด็ดเที่ยงนี้ขอเสนออะไรยังไงงานนี้ CEO บาเยิร์นมิวนิคพอใจบทบาทเดวิสและก็ซาเน่นะ โดยกันนี้ทางด้านของแฟนผีจะว่ายังไงเมื่อลีรอยซาเน่และก็อัลฟอนโซเดวิสที่มีข่าวกับทางด้านของฝั่งแมนยูนั้นกำลังมีบทบาทสำคัญต่อบาเยิร์นมิวนิกในช่วงเวลานี้โดยยานคริสเตียน เนริกเซนนะครับ CEO ของบาเยิร์นมิวนิกก็เปิดเผยกับมาซิมิเลียนครอกผู้สื่อข่าวของอาเดนไบสเทิงว่าเขามีความสุขกับอัลฟอนโซเดวีและก็ลีรอยซาเน่ที่มีบทบาทสำคัญกับทีมเสือใต้ในเวลานี้ โดยซาเน่ใช้เวลาส่วนใหญ่ในช่วงครึ่งแรกของฤดูกาลในการลงเล่นทางฝั่งขวา แต่ว่าแนวรุกในวัย 28 ปีรายนี้ถูกปรับมาเล่นทางฝั่งซ้าย หลังอาการบาดเจ็บของแซนาบรีและก็คิงส์เลโกมัน โดยลงเล่นรวมแล้วกับเดวิสฐานะแบ็กซ้าย ซึ่งซาเน่เองก็ดูมีความคล่องตัวมากกว่าการเล่นฝั่งขวา และก็ยังสอดประสานกับเดวิสได้เป็นอย่างดี จนสร้างความพึงพอใจแก่ CEO กับทางทีมเสือใต้โดยอัลฟอนโซเดวิสและก็ลีรอยซาเน่นั้นมีบทบาทสำคัญในทีมของเราในขณะนี้ แต่ว่าเรานั้นจะได้เห็นว่าพวกเขาจะพัฒนาไปอย่างไร อนาคตอันใกล้นี้ เราชื่นชมพวกเขาทั้งสองคนมากและก็มีความสุขที่พวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมตรีเส้นได้กล่าว ปัจจุบันทางด้านของเดวิสเองนั้นนะฮะ และก็ซาเน่เองนั้นเหลือสัญญาจนถึงซัมเมอร์ 2025 เท่านั้น ซึ่งบาเยิร์นมิวนิกก็กำลังพูดคุยเรื่องข้อตกลงใหม่กับทั้งสองคน และคาดการณ์กันว่าน่าจะได้บทสรุปในไม่ช้าก็เร็วๆนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร ผีก็ยังรอจับจ้องอยู่นะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ คนเล่นเขารู้กัน ปฏิทินปีใหม่ปกแรชฟอร์ดราคาพุ่งปี๊ด เมื่องานนี้มาครับแรชฟอร์ดกองหน้าของฝั่งแมนยูนั้นสามารถที่จะสร้างกระแสได้เสมอนะฮะ ทั้งในเรื่องของ ทั้งนอกหรือว่าฟอร์ย่าล่าสุดนั้นก็สร้างปรากฏการณ์ช่วยทีมขายปฏิทินปี 2025 แบบเรียกว่าหมดเกลี้ยงภายในเวลาอันรวดเร็ว ทั้งปั้นให้กับราคาขายต่อบนตลาดมือสองทะยานเกือบจะเท่าตัวในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ โดยการรายงานข่าวจากหน้าของฝั่งแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวบอกว่าหลังจากที่กองหน้าไวส์เปรายนี้ให้สัมภาษณ์ว่าต้องการจะหาความท้าทายใหม่ ถูกตัดจากการชื่อใช้งานทีม 3 นัดหลังสุดในทุกรายการ และก็กระแสกดดันจากสื่อมวลชนทำให้มีโอกาสสูงที่เจ้าตัวเองนั้นก็พร้อมจะย้ายออกจากตลาดในช่วงเดือนมกราคมนี้ นั่นเองนั้นก็ทำให้ปฏิทินปีใหม่นะฮะ ทางด้านของ A3 เนี่ยซึ่งจำหน่ายทางร้านค้าอย่างเป็นทางการ โดยสโมสรซึ่งมีเขาร่วมขึ้นปก และเป็นภาพหลักของมกราคมปี 2025 น่าจะเป็นครั้งท้ายๆที่แข้งลูกหม้อรายนี้จะปรากฏตัวภายใต้เครื่องแบบปีศาจแดงในครั้งนี้ซะแล้วโดยกันนี้ส่งผลให้ความต้องการอยากได้เป็นเจ้าของนั้นล้นทะลักทั้งที่เรทแพงสูงถึง 12 ปอนด์หรือประมาณ 540 บาทจนขายหมดเกลี้ยงเลยจากร้านค้าในครั้งนี้เรียกว่าที่น่าตกใจไปกว่านั้นนะฮะ คือมันถูกนำไปตั้งขายต่อทางเว็บไซต์ eBay แบบเรียกว่าราคาเพิ่มเท่าตัวอยู่ที่ประมาณ 20 ปอนด์ หรือประมาณ 25 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 856 บาทแบบยังไม่รวมค่าส่งในครั้งนี้ถือเป็นการหากินกำไรแต่เนิ่นๆเพราะทราบดีว่าเมื่อแบรดฟอร์ดย้ายออกจากสังกัดที่อยู่มากว่า 2 ทศวรรษความต้องการปฏิทินไซส์ A3 สั่งลานี้ยิ่งร้อนแรงขึ้นไปอีกเบ็ด365บอลรับพนันเจ้าของยักษ์ใหญ่ของยุโรปขานรับการออกแสดงความคิดเห็นของกองหน้าใจลอยที่ดูอิ่มตัวกับเครื่องแบบแมนยูโดยเปิดราคาให้ปลายทางหลังตลาดนักเตะเปิดปิดหน้าหนาวลงเอยนะฮะที่ปารีสแซงต์แชร์แมงจ่ายต่ำสุดอยู่ที่ 5-2 แทง2จ่าย5ไม่รวมทุนในครั้งนี้ด้านอีกนะเป็นว่างานนี้นะผมก็ถือว่ามาเป็น rare item ซะอย่างนั้นนะฮะปฏิทินเป็นรูปของมาคัสแรชฟอร์ด เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงโอนาน่างานเข้าซะแล้วเมื่อแมนยูเล็งนายประตูคนใหม่พร้อมกับเซ็นรับปีใหม่ทันทีในครั้งนี้โดยงานนี้แมนยูตกเป็นข่าวให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับทางด้านของอีรานเมอร์ซิเย่ผู้รักษาประตูอนาคตไกลของทางด้านบรีดมาร่วมบ้านผลบอลด้วยเพื่อที่จะเป็นตัวช่วยในการกดดันฟอร์มการเล่นของอังเดรโอนาน่ากับการที่จะลุยนะฮะตารางบอลหลังได้ด่าน แคเมรูนผีเข้าผีออกแบบที่เรียกว่าไม่พักจากการรายงานของฟุตบอลอินไซเดอร์เมื่อวันที่ 24 ธันวาคมหลังจากที่โชว์ฟอร์มการเซฟประตูได้ไม่คงเส้นคงวาสักเท่าไหร่นักในการลุยบ้านผลบอลสดสำหรับทางด้านของอังเดรโอนาน่าล่าสุดนั้นแมนยูเองก็ตกเป็นข่าวได้กลับไปให้ความสนใจอิกรานเมริเย่มือกาวของทางด้านรีดยูไนเต็ดอีกครั้งซึ่งทางโทนี่โครตันแมวมองสายพันธุ์ผู้รักษาประตูก็ประทับใจ ฟอร์มการเล่นในครั้งนี้เป็นอย่างมากเลยนะ โดยการรายงานข่าวก็ระบุเองนะว่าทางด้านของแดเนียล ฟราเคนายใหญ่ของทางด้านรีดเองนั้นไม่ต้องการที่จะปล่อยผู้เล่นคนสำคัญของเขาออกไปจากทีมในครั้งนี้อย่างแน่นอนเพราะว่าทางด้านของทางฝั่งเมริเย่มีส่วนอย่างมากกับภารกิจที่จะนำรีดเลื่อนชั้นนะฮะขึ้นกลับไปยังพรีเมียร์ลีกอังกฤษทว่าทางด้านของหากมีข้อเสนอก้อนโตเข้ามาตลาดหน้าหนาวจริงและตัวผู้เล่นต้องการจะย้ายทุกอย่างก็จะเกิดขึ้นจริงทั้งนี้อิรานเบอริเย่ย้ายจากหน้าของปรอยงมาช่วยกับทางด้านของบริษัทสร้างบ้านผลบอลตั้งแต่เมื่อปี 2019 ด้วยสัญญายืมตัวก่อนที่จะซื้อขาดในปีต่อมาจนถึงตอนนี้มือกาวเฟรนช์แมนลงเฝ้าเสาให้กับทางทีมยูงทองไปแล้วมากถึง 196 นัดเก็บคลีนชีททั้งหมด 63 ครั้งในครั้งนี้ด้วยกันเลยนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรแมนยูเล็งจะสอยมาเสียบแทนที่โอนาน่าจอมเฟือฟ้านะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้บอกได้เลยนะฮะกวาดรายได้เพิ่มเมื่อแมนยูวางแผนที่จะบินมาทัวร์มาเลเซียหลังจบฤดูกาลนี้โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวางแผนที่จะบินมาทัวร์ที่มาเลเซียหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งคาดการณ์กันว่าจะกวาดรายได้เข้าสโมสรมากถึง10ล้านปอนด์โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเป็นทีมล่าสุดในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ได้การวางแผนล่วงหน้าสำหรับโปรแกรมอุ่นเครื่องหลังจบฤดูกาล 2024 โดยทีมทัพปีศาจแดงพิจารณาที่จะเดินทางมาทัวร์ที่มาเลเซียเพื่อจะลงเล่นในเกมกระชับมิตรซึ่งการเดินทางมาทัวร์มาเลเซียหลังจบฤดูกาลนี้นั้นอาจทำให้แมนยูเองนั้นกวาดเงินเข้าสโมสรได้มากถึง10 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นผลดีต่อสโมสรในเรื่องของการเงินโดยการเดินทางไปทัวร์ต่างแดนนับเป็นช่องทางการกวาดรายได้เข้าสู่สโมสรเพื่อจะให้ตัวเลขในบัญชีของทีมเป็นไปตามกฎทางการเงินของพรีเมียร์ลีกรวมไปถึงกฎทางการเงินของยูฟ่าในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงมูเซล่ายันรักมิวนิกมีความสุขกับบาเยิร์นนะ โดยจามาล มูเซียล่ายืนยันว่าตนเองมีความสุขดีกับทีมเสือใต้และก็ชื่นชอบการใช้ชีวิตในมิวนิกที่เขาเรียกว่าบ้านหลังที่2โดยจามาล มูเซียล่ามิดฟิลด์วัย 21 ปีรายนี้ยืนยันว่านครมิวนิกนั้นเป็นเหมือนบ้านของเขาพร้อมกับยืนยันว่าตนนั้นมีความสุขกับบาเยิร์นมิวนิกซึ่งเป็นสัญญาณบ่งชี้ได้ว่าเขากำลังเซ็นสัญญาใหม่กับทีมเสือใต้ในไม่ช้านี้ตามการรายงานของสกายเยอรมนีเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยมูเซียร่าเองก็ย้ายจากทีมเยาวชนจากทางด้านของฝั่งเชลซีมาอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกตั้งแต่อายุ 16 ปีในช่วงซัมเมอร์ปี 2019 ก่อนจะลงประเดิมสนามกับทีมชุดใหญ่ในปีถัดมาและก็กลายเป็นขุมกำลังสำคัญในชุดปัจจุบันซึ่งทีมเสือใต้ก็กำลังเจรจาเพื่อจะล็อกตัวมิดฟิลด์วัย 21 ปีรายนี้ให้อยู่กับสโมสรไปจนถึงปี 2030 เพื่อทดแทนข้อตกลงเดิมที่จะสิ้นสุดในช่วงซัมเมอร์ปี 2026 ในครั้งนี้โดยจากบทสัมภาษณ์งานล่าสุดของเด็กหนุ่มที่เกิดในเมืองสตุตการ์ดทำให้สาวกทีมเสือใต้เองนั้นรู้สึกอุ่นใจมากยิ่งขึ้นหลังมูเซร่ามีความรู้สึกที่ดีต่อนครมิวนิกและก็บาเยิร์นมิวนิกนะทุกคนรู้จักประวัติศาสตร์ของบาเยิร์นมิวนิกฐานะในโลกนี้ที่ยิ่งใหญ่มากทุกคนเคารพบาเยิร์นเป็นอย่างมากผมอยู่ที่มิวนิกมาครบ 5 ปีครึ่งแล้วนี่คือบ้านของผมเรามีความสุขที่นี่มูเซร่าเผยถ้าผมไม่ชอบมิวนิกนะผมคงไม่อยู่ที่นี่นานขนาดนี้ในครั้งนี้บอกได้เลยนะเป็นว่างานนี้นะผมก็ถือว่ายังไม่มีแนวทางที่จะย้ายทีมเลยนะฮะจามามูเซร่าที่แฟนผีก็เล็งไว้อยู่ว่าจะมาตอนไหนนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับ